สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ไปมาแปลกนิดนึงคือว่าบรรยากาศรอบๆตัวเปลี่ยนไปนะคะ ก็วันนี้จะเป็นการ room tour แต่ว่า ไม่ได้ tour ข้างในห้องนะคะ พอดีว่ามีหลายๆคนก็ถามมาว่าปกติประจำวันเนี่ยทรายใช้ผลิตภัณฑ์อะไรบ้างกับกับตัวเองอะนะคะ ก็หรืออย่างเรื่องของการบำรุงเส้นผมเอยอะไรเอยอะไรประมาณนี้นะคะ ก็อย่างที่ทรายเคยบอกไปว่าทรายไม่ได้ stick แบรนด์ใดเป็นพิเศษ แต่ว่าก็คือใช้หลายๆอย่างอย่างเรื่องของผมเองเนี่ย ก็ทรายจะเป็นคนที่เปลี่ยนเปลี่ยนแชมพูบ่อยมาก คือเห็นอะไรออกใหม่หรือว่า ช่วงไหนรู้สึกว่าหนังศีรษะไม่ค่อยคือใช้สมมติใช้ตัวนี้อยู่นานๆแล้วดีมากเลย แล้วก็รู้สึกว่า เอ้ย ตอนนี้มันไม่ค่อยดีกับหนังศีรษะตัวเองแล้วนะ ก็จะเปลี่ยนเปลี่ยนแชมพูไปเรื่อยๆนะคะ ก็แต่ว่าบอกไปแล้วก็ไม่มีใครเชื่อเลย <laughs> คือว่า แต่เรื่องแบบนี้มันก็พูดยากนะคะทรายก็เข้าใจ แต่ว่าก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วเอ่อก็อยากจะให้เห็นกันไปเลยว่าในห้องน้ำทรายทรายมีอะไรอยู่บ้างและใช้อะไรบ้างในชีวิตประจำวันทุกวันนะคะ มันอาจจะดูแบบ ไม่สะอาดอะไรนักนะคะ เพราะว่าห้องน้ำก็ใช้อยู่ทุกวันทุกวันนะคะ ก็ไม่ได้จัดฉากมาเพื่อที่จะมาถ่ายคลิปนี้หรืออะไรยังไง พอดีว่าวันนี้ก็ มันรู้สึกว่าช่วงนี้สมองมันตื้อๆเนาะ ไม่รู้จะอัพบล็อกเรื่องอะไรดีก็ ไหนๆก็การถ่ายคลิปเป็นเรื่องง่ายที่สุดแล้วล่ะสำหรับทรายนะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า ขอเริ่มกันเลยนะคะ ห้องน้ำทรายเล็กๆนะ เพราะว่าทรายอยู่คอนโด ก็จะเป็นห้องน้ำเงืบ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 อันนี้เป็นในส่วนของ อ่างอาบน้ำนะคะ ก็ และตรงนี้ก็จะเป็น หน้ากระจกเลยคือดืน อย่าได้สนใจใดๆทั้งสิ้น ก็มาเริ่มกันก่อนในพื้นที่เล็กๆของทรายนะคะ ก็คือ ก็ตรงนี้ ก็จะเป็น ที่วางของนู่นนี่นั่น อันนี้เป็นกรุ เห็นไหมเอ่ยมันสกปรกนะ แต่ว่าอยากให้ดู อันนี้คือ บรรดาคอนแทคเลนส์ทั้งหลายต้องมี spare เก็บเอาไว้ เพราะว่า เป็นคนที่มีค่าสายตาสูง แล้วก็มันไม่ใช่ว่าจะหาซื้อได้ง่ายๆ ส่วนเจ้านี่ก็เป็นที่รู้กันว่าเอาไว้แต้มสิวนะคะ อันนี้ก็เป็นที่ จุดเทียนหอมในห้องน้ำ เอ่อ บางทีเผื่ออยากจะแบบว่า ได้ลมสุนทรีในการแช่น้ำบ้างนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นพวกแป้ง อันนี้เป็น มิสน้ำแร่นะคะ อันนั้นเป็นขยะค่ะ แล้วก็ พวกสำลีต่างๆ ปกติเนี่ยทรายใช้แต่แป้งแป้งเด็กนะ ถ้าสมมติว่าไม่ได้แต่งหน้าหรือไปไหน เป็นคนติดแป้งมากใช้แป้งตลอดเวลา แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยคือ น้ำยาล้างมือ ตอนนี้ทรายเปลี่ยนมาใช้เดตตอลแต่ว่าก่อนหน้านี้ใช้ ยี่ห้ออะไรไม่รู้ของญี่ปุ่นที่มันปั๊มๆแล้วเป็นฟองออกมาเลยอะ น่ารักดี แล้วก็ เอางี้แล้วกัน บอกเลยว่าใช้อะไรบ้างในชีวิต ยาสีฟันฟูโอคาริลนะคะ แปรงสีฟันก็ซิสเทมมานะคะ แล้วก็ <laughs> แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นชั้นที่เกี่ยวกับว่าพวก remove ต่างๆ cleanser อะไรทั้งหลายทั้งแหล่นะคะ ก็จะมีที่ใส่ใช้เลยประจำก็คือ cleansing express นี่หมดละเหลืออยู่แค่นี้ แต่ว่าก็มีสเปรย์ไว้ด้วย ชะดึง ซื้อมาเตรียมเก็บไว้นะคะ กลัวมันหมดแล้วไม่รู้จะไปซื้อที่ไหน เอ๊ะ ขวดเปลี่ยนเหรอ <laughs> เพิ่งเห็นเหมือนกันว่าเปลี่ยน เอ่อ แล้วก็จะมีเป็น เอ่อ โลชั่น โทนเนอร์ อะไรประมาณนั้นแหละ ส่วนอันนั้นก็ สครับ เอ่อ cleansing express เหมือนกัน makeup remove ตัวนี้เป็น อ่านไม่ออก แต่ว่ามันเป็นสเปรย์ที่เอาไว้ฉีดเพื่อให้ผมมี volume นะคะ อ่า นี่ก็ Makeup Remove อันนี้ Scrub อันนี้โลชั่นอีกเหมือนกัน อ่า Sunscreen แล้วก็นี่น้ำยาล้างแปรงที่ใช้ใส่ใช้ ใส่ใช้ยี่ห้อนี้มาสามสิบปีแล้วล่ะของ แม็ก มันล้างได้ทั้งล้างเปียกล้างแห้งนะคะ ก็ ต่อไปก็เป็นโลชั่นทาตัว ซึ่ง ตอนนี้ใส่ใช้วาสลีนอยู่ ก็ ที่จริงแล้วไม่ว่าจะแบรนด์ไหนก็ตามที่ใส่จะใช้ก็คืออันนั้นของต้น <laughs> ที่ใส่จะใช้ก็คือ แบบว่ามันต้องใช้แบบ moist มากๆ เพราะว่าใจรู้สึกว่าผิวตัวใส่แห้งมาก นี่ก็เป็นสครับ Modern Fiction เป็นตัวหน้านะคะ ก็มี Listerine ดับกลิ่นปากนิดนึง เสร็จแล้วชั้นที่สองก็จะเป็นตลับใส่คอนแทค เอ่อ น้ำยาล้างคอนแทค เอ่อ อันนี้ Proud to Present น่ะ เป็น Murad Body Spray Clarifying Body Spray คือเป็นตัวที่มีพี่คนนึงแนะนำมา ว่าถ้าเป็นสิวที่ตัวให้ลองซื้อตัวนี้มาใช้ดู บังเอิญว่าพี่มดมีใส่ก็เลยแฮปมาเลย ก็ใช้อยู่ได้สองสัปดาห์แล้วก็รู้สึกว่าสิวอักเสบอะมันลดลง แต่ว่าก็ยังมีสิวอยู่นะ ไม่ใช่ว่าไม่มีเลย แล้วก็ตัวนี้เป็น cleanser เหมือนกัน อันนี้ของ ซากุระ ตอนที่ไป Cherry Blossom Spa แล้วได้มา ต้องใช้คู่กับตัวนี้ด้วยนะ มีไดโซหกสิบบาท อ่า อันนี้ก็สเปรย์ไว้เพื่อหมด อ่า อันนี้ไม่เกี่ยวไม่ใช่ของเรา แค่ปุก ก็พวกบรรดามูสฉีดผมทั้งหลายนะคะ ก็ประมาณนี้ในส่วนของ ซิงค์ล้างหน้าของเราก็ ขยับมาที่ ที่อาบน้ำบ้าง ตรงนี้ก็จะเป็นชั้นที่ทรายเอาไว้วางพวก เนี่ยอย่างเงี้ย คือถ้าวันไหนอยากจะแช่น้ำก็จะเอาพวกผงส้มผงกุหลาบผงอะไรอย่างนี้เทลงไปนะคะ ส่วนที่เห็นอยู่ในนี้คือ ตลับใส่คอนแทคล้วนๆทั้งกล่อง แล้วก็นี่มี เออไม่ถึงอ่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เย็บผู้หญิงคนนี้นะคะ ก็จะเป็นผงอาบน้ำเหมือนกัน ซึ่งทรายก็ซื้อเก็บไว้เยอะแยะเลย แล้วก็ อันนี้สบู่ล้างหน้า เอ เอช เอ นะคะ แล้วก็อันนี้ซื้อมาจากบูธ ก็เป็นน้ำนมใส่ไว้อาบน้ำ ส่วน อลังการล้านแปด ทรายบอกแล้วว่าทรายใช้หลายแบรนด์แล้วมันก็เยอะจริงๆ นี่สภาพละเกะละกะแบบนี้คือไม่ได้จัดฉากนะคะ คือมันเป็นของมันอยู่อย่างเงี้ย วันไหนอยากใช้อะไรก็ใช้ ก็จะมี Asian มี Royal Alsace มี ที่แอบอยู่นั่นสบู่ Protect ตอนนี้ใช้ Protect รุ่นนี้อยู่นะคะ แล้วก็จะมีสบู่โอเล่ วันไหนรู้สึกว่าผิวแห้งหยาบกระด้างมากก็จะเอานั้นมาใช้ ตรงนั้นมี Schwarzkopf มี ตัวหมักผมนะคะ แล้วก็ตัวหมักผมของ Dove ก็มี Sanctuary ที่เป็น เอ่อ bath bath บอกไงเอาใส่ผสมกับน้ำอาบอะค่ะ แล้วก็มี Scrub King ของ Origin แล้วก็มี L'Oreal Elseve หมักผมเหมือนกัน คือปกติแล้วเวลาทรายสระผมเนี่ยทรายจะใช้ ถ้าถ้าผมไม่ได้แย่มากนะคะ ก็จะใช้แชมพู ใช้ครีมนวด จากนั้นก็จบ แต่ว่าถ้าวันไหนรู้สึกว่าผมมันแย่มากก็จะใช้แชมพูแล้วก็ต่อด้วยที่หมักผม อันนี้เป็นที่ใส่สบู่ อันอันนั้นโดฟลืม อันนี้ที่ใส่สบู่ของลิสลิซ่า เห็นไหมลิลิซ่า อันนี้แม่ให้มาค่ะยังไม่ได้ใส่อะไรเลยข้างในหลงเหลง ต่อไปก็เป็นซูบากิ ที่ซื้อมาแล้วก็แพ้ <laughs> ก็เลยวางไว้ตรงนั้นก่อนเฉยๆ ไม่รู้จะทำอะไรกับมันนะคะ ก็ต่อไปก็เป็น Clinic Clear เอ่อ Essential Damage Care Pantene Sunsilk Tomato เอ่อ ล้างหน้า Origin ก็ อ๋อ น้องคิตตี้นะคะ ในห้องน้ำของทรายพาทัวร์แล้วก็ไม่มีอะไร ปกติเหมือนคนทั่วไปเพียงแต่ว่ามันอาจจะดูเยอะนิดนึง เป็นเพราะว่า บางครั้งทรายก็ไม่ชอบที่จะแบบ หยุดอยู่กับแค่ อะไรบางอย่าง บางทีเราเห็น มันเป็นปกติของคนนะทรายว่าเวลาเห็นอะไรใหม่ๆก็อยากจะใช้อยากจะลอง ตอนนี้ก็ <laughs> แอบมีนี่ด้วยโจมาโลนบาเป็นเป็น bath gel นะคะ ก็อาบน้ำแล้วก็หอมๆ แต่ว่า ด้วยความหอมของมันทรายก็จะไม่รู้สึกถึงความสะอาดสักเท่าไหร่ มันจะได้กลิ่นหอมซะมากกว่า ก็อาจจะใช้ตอนเช้าที่ตัวเองไม่ได้ สกปรกอะไรมากมายก็ตื่นนอนมาแล้วก็ใช้อาบก็ก็ดีค่ะ ก็หวังว่าจะสนุกกันกับ เรียกว่าอะไรดีอะ bathroom tour ได้ไหม ค่ะ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าจะพา tour ตรง ในส่วนของโต๊ะเครื่องแป้ง โต๊ะเครื่องสำอาง แล้วก็บรรดาเก๊ะเก็บเครื่องสำอางของฉันแล้วกันนะ แต่ต้องขอเวลา จัดก่อนเพราะว่ามันรกมากๆเลยค่ะ ก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ